สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนักข่าวอินดี้นะครับวันนี้ขอนำเสนอข่าวเกี่ยวกับน้องบุญปลูกครับซึ่งเป็นลูกจ้างสาวของแม่ย้อยที่ต้องบอกเลยว่าสวยน่ารักไม่แพ้นางเอกแถมเรียนเก่งกตัญญูมาก ก็นี่ก็น้องบุญปลูกนะครับก็เป็น นักแสดงนะครับเป็นตัวแสดงในเรื่องของกรงกรรมนะครับมาดูกันกับข่าวนี้เลยแล้วกันนะ ก็เป็นข่าวนะครับที่ว่านี่แหละครับเปิดวาร์ปบุญปลูกลูกจ้างสาวของแม่ย้อยสวยน่ารักไม่แพ้นางเอกแถมเรียนเก่งกตัญญูมากต้องบอกเลยนะครับว่าตัวจริงเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆเลย ละครกรงกรรมนี่ครับนอกจากเป็นละครที่ทำให้เราได้รับความสนุกก็ยังเป็นละครที่มีสาระและสะท้อนสังคมชีวิตจริงของคนเราด้วยนะครับ ซึ่งกำลังมาแรงอยู่ตอนนี้เลย นะฮะผม ก็น้องบุญปลูกนะครับรับบทโดยน้ำฟ้านะครับผมก็เป็นลูกจ้างสาวที่แอบรักเฮียตงอยู่ห่างๆงานนี้ก็ไม่รู้นะว่าเขาจะสมหวังหรือเปล่าลองไปส่องตัวจริงกันเลย ต้องบอกเลยนะครับว่านอกจอนี่ไม่ธรรมดาทั้งสวยน่ารักจนมีคนบอกว่าเป็นนางเอกได้เลยนี่แหละครับขณะที่โรงเรียนนะครับยังการันตีมาเลยว่าเป็นเด็กดีมากสวยน่ารักกิริยามารยาทเรียบร้อยตั้งใจเรียนเป็นที่รักของครูบาอาจารย์ทุกท่านที่สำคัญเป็นเด็กที่มีความกตัญญูมากด้วยครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับใครที่ จะสมัครเป็น FC น้องคนนี้นะครับตั้งแต่ตอนนี้เลย ก็กดไลค์ไปเลยนะครับก็แสดงตัวเลยแล้วกันนะครับขอเป็น FC อะไรประมาณนี้เนาะ สุดท้ายนี้ขอลากันไปก่อนเลยครับ น้องน้ำฟ้านะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่งให้กันด้วยนะ มีอะไรจะติเตียนแนะนำก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ กดไลค์ให้กำลังใจนักข่าวอินดี้คนนี้ด้วยเด้อลาไปก่อนสวัสดีครับ